มดกำลังดิ้นเลยนะครับนี่ ครับ ที่โดนน้ำยาเข้าไปเมื่อกี้ก็เริ่มแล้วครับเริ่มปวดแสบปวดร้อนแล้ว สวัสดีครับพบกับผม DEAW CHANNEL ครับในคลิปนี้ครับผมมีเคล็ดลับดีๆนะครับมาบอกท่านผู้ชมครับวิธีเกี่ยวกับวิธีการ กำจัดเพลี้ยแป้งนะครับท่านใดที่ประสบปัญหาอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันครับ โดยวัตถุดิบหลักๆเลยนะครับที่เราจะทำวันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นของสารส้มแต่น้ำสารส้มตัวนี้เราจะใช้นำมาทุบก่อนนะครับเนี่ยทุบให้ละเอียดก่อน นะครับแล้วก็จะใช้เป็นน้ำเปล่าน้ำเปล่านี้ผมใช้หนึ่งลิตรนะแล้วก็จะเป็นของ น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานนี้เราใช้เพื่ออะไรครับก็เพื่อใช้แทนแทนสารจับใบนะครับเพราะว่าสารจับใบเขาจะมีราคาแพงแต่ตัวนี้เราก็เอาใช้ของใช้ที่ในครัวเรือนของเรานั่นแหละครับมาใช้แทนสารจับใบนั่นคือสไลด์หรือน้ำยาล้างจานนั่นเอง อีกอันนึงครับนี่ก็จะเป็น น้ำยาเส้น เนี่ยน้ำสกัดจากยาเส้นยาเส้นก็คือยาสูบนะครับยาเส้นยาสูบเนี่ยครับตัวนี้อันนี้คือวิธีการทำน้ำสกัดจากยาสูบตัวนี้นะผมทำบอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับในคลิปก่อนว่าวิธีการทำยังไงนะครับอันนี้หลังจากที่เราทำไปแล้วเราก็ใส่ขวดไว้อย่างนี้นะครับแล้วเวลาจะใช้เราก็ นำขวดตัวนี้นะครับมาใช้ครับผมแค่นั้นเอง สรรพคุณของ ยาเส้น ทำไมถึงใช้ไล่แมลงได้ครับเพราะว่าในยาเส้นเขาจะมีกลิ่นฉุน นะครับมีกลิ่นฉุนแล้วก็เวลาไปฉีดพวกแมลงต่างๆเขาจะไม่ชอบมันจะคล้ายของพวกสารสะเดาอะไรประมาณนั้นนะครับนี่สำหรับยาเส้นจะมีกลิ่นฉุนนะที่รุนแรงเลยแล้วก็เราไปฉีดพวกหอยทากหรือว่า พวกเพลี้ยต่างๆหรือว่าแมลงต่างๆที่เข้ามากัดกินใบพืชผักของเราที่ออกมาตอนเย็นนะครับเขาจะไม่ชอบพอได้กลิ่นตรงนี้นะเขาจะบินหนีไปแล้วก็จะไม่มารบกวนพืชผักสวนครัวของเราก็คือข้อดีของประโยชน์ของ น้ำสกัดจากเส้นยาสูบ หลังจากที่เรารู้นะครับส่วนผสมหรือว่าวัตถุดิบต่างๆแล้วเราก็จะมาผสมกันเลยวิธีการผสมนะครับอันนี้ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ ผสมข้างนอกก่อนหลังจากที่ส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีแล้วเราเข้ามาเทใส่ฟอกกี้นะครับหรือว่าหัวฉีดแบบนี้นะครับอันนี้นะครับอ่ะขั้นตอนแรกนี่ผมจะผสม สารส้มนะครับนี่สารส้มเราจะใช้หนึ่งช้อน นี่หนึ่งช้อน อ่าอันนี้ผม บอกเพื่อนๆไปก่อนนะครับว่าสารส้มเราไม่ควรจะใส่เยอะเพราะว่าเราจะไปกำจัดเพลี้ยเพลี้ยเขาจะอยู่ใต้ใบ นะครับอยู่ใต้ใบพืชต่างๆหรือว่ากิ่งก้าน ของพืชผักสวนครัวของเราไม่ว่าจะเป็น มะเขือนะครับหรือว่ามะละกอ หรือว่ามะเขือพวงแต่ในคลิปนี้ที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปฉีดเนี่ยครับผมจะพาไปฉีดที่ของต้น มะเขือพวง เพราะว่าถ้าเราใส่ในของสารส้มเข้าไปเยอะนะครับเวลาเราไปฉีดโดนใบของเขาเนี่ยใบของเขาจะไหม้คือเราใส่มากเกินไปนะครับคือแนะนำแค่หนึ่งช้อนนะครับแค่นั้นเองอย่าใส่เยอะเพราะว่าในสารส้มสายชูตัวนี้ฤทธิ์ของเขาเนี่ยครับ จะสามารถช่วยไล่มดได้ นี่ครับเราสารส้ม อ่ะต่อไปก็จะเป็นของ น้ำยาเส้นนะครับน้ำสกัดจากยาเส้นหรือว่าเส้นยาสูบนี่แหละครับนี่ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราฉีดในของต้นมะเขือพวงนะครับเพราะว่ามันจะไม่มียอดอ่อนมันจะไม่เหมือนพืชผักสวนครัวของเราถ้าเราพวกผักกาดผักผักกาดผักชีอะไรที่เป็นยอดอ่อนใบอ่อนนะครับอันนี้ผมแนะนำให้ลดลดปริมาณลงมาแต่ถ้าเราจะฉีดพวกกำจัดเพลี้ย หรือพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่ามดนี่ครับเรา ใส่แบบเข้มข้นได้ ก็คือให้เขาเหม็นฉุนไปเลย ครับจากนั้นนะครับเราก็จะเติมน้ำน้ำยาล้างจานตัวนี้นะครับลงไปหนึ่งช้อนกะเอาก็ได้ประมาณสามปั๊ม หลังจากที่เราผสมแล้วครับเราก็จะคนนะครับคนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเลย นี่ครับ โอเคหลังจากส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะทำการ เทใส่หัวฉีดแบบนี้โอ้โหกลิ่นยา ของน้ำยา ยาเส้นนี่ครับแรงมากเลย นี่ก็จะเทนะครับ อุ้ยหก เสียดายไหม เสียดายอยู่หน่อยนึง โอ้นี่เห็นไหมครับนี่ ที่เราคนไปเมื่อกี้นะครับฟองขึ้นมาเยอะมากเลย ถ้ามันเหลือนะครับเราก็ไว้ก่อนก็ได้หลังหลังจากที่เราฉีดแล้วมันป้องไปเราก็มาเติมใหม่ได้ นี่เห็นไหมครับ แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนิดหน่อยแล้วก็ปลดปั๊ม อ่ะจากนั้นเราก็นำไปฉีดกันเลยครับอ่ะเดี๋ยวดูที่ต้นมะเขือพวงกันครับ นี่ให้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ ใบเขาจะดำเมี่ยมเลยอันนี้คือเพี้ยวถ่าย มูลของเขาออกมานะครับนี่ก็จะมาค้างที่ใบตรงนี้นะครับ แบบนี้ ถ้าเจอเยอะแบบนี้นะครับเราสามารถ ต้นเขาโทรมแล้วนะครับถ้าเราเจอเยอะแบบนี้เจอต้นโทรมครับเราสามารถตัดกิ่ง ก็คือตัดกิ่งไปในตัวนะครับแล้วก็ตัดทิ้งได้เลยแล้วก็นำไปเผานะครับไม่ไม่ตัดแล้วก็โยนลง ลงพื้น ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตามใต้ใบนะครับส่วนมากเพลี้ยเขาจะอยู่ตามใต้ใบนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับตามใต้ใบแบบนี้ครับนี่มดคาบมา ตามใต้ใบเราฉีดได้เลยครับ นี่ตามกิ่งก้านแบบนี้ครับ เวลาฉีดนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับฉีดในช่วงเย็นเพราะว่าแมลงต่างๆหรือว่าศัตรูพืชต่างๆที่เขามากัดกินใบ นะครับเขาจะมาในช่วงเย็นออกหากินในช่วงเย็นแล้วน้ำยาที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนี่ครับที่ผมผสมให้ท่านผู้ชมดูนี่ครับว่า เราสามารถฉีดได้ทุกวันไหมสามารถฉีดได้ทุกวันนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นสาร จะเป็นสารชีวภาพครับเราสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันเลย เพราะว่าเราต้องฉีดไปเรื่อยนะครับจนกว่าเพลี้ยที่เราฉีดไว้เนี่ยครับ เขาจะตายไปนะครับเพราะว่าเราฉีดไปวันนี้นะครับอ่าแต่บางทีอาจจะโดน โดนตัวของเพลี้ยเป็นแม่ของเพลี้ยนะครับแต่ทีนี้เขาจะไข่ไว้ตรงนี้ข้างในตรงนี้นะครับนี่ แบบนี้ครับให้ท่านผู้ชมดูครับนี่เห็นไหมครับ นี่จะเยอะมากเลย เวลาเราฉีดเข้าไปเนี่ยครับเนี่ยเขาจะอยู่ใต้ใบ แต่แม่เขาจะหลุดร่วงลงไปครับแต่คือลูกเขาจะโตขึ้นมาอีกเราฉีดไปเรื่อยครับฉีดทุกวัน จนกว่าเพลี้ยเขาจะหมดไปนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้สำคัญเลยก็คือ มด มดเนี่ยครับเขาจะทำงานร่วมกับของเพลี้ยนะครับจะช่วยกันเพราะว่าเพลี้ยเขาจะเวลาเขาเคลื่อนย้ายแต่ละทีนะครับเคลื่อนย้ายจากตัวนี้ไปใบนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมดูครับว่า เพลี้ยนะครับ อ่า ถ้าเพลี้ยเขาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับนี่ครับจากใบตัวนี้นะครับพอใบเขาเหลืองเขาโทรมตัวนี้ปุ๊บแล้วเพลี้ยเขาก็จะย้ายย้ายมาใบอื่นไปเรื่อยๆนี่ครับเห็นไหมครับจากใบนี้มาหาใบนี้ใบนี้นะครับจะย้ายไปเรื่อยแต่ทีนี้เพลี้ยเขาจะเคลื่อนย้ายช้ามากเขาจึงนะครับดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็คายออกมาคายคายออกมาเป็นเป็นมูลของเขานะครับเพราะว่าจะเป็นน้ำน้ำตาลแล้วก็จะเรียกมดเนี่ยครับเรียกมดมา มาให้มากินตรงตรงตูดเพลี้ยตรงนี้ครับพออ่าอยู่ตรงนี้นะครับใบตรงนี้โทรมปุ๊บมดเขาก็จะคาบ เพลี้ยตรงนี้ครับ ไปตรงนี้นะไปใบอื่นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย แบบนี้เราฉีดได้เลยครับ ก็คือจะฉีด น้ำยาตัวนี้ครับจะสามารถกำจัดเพลี้ยได้นะครับแล้วก็จะกำจัดมดได้ด้วย ที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเมื่อกี้เห็นไหมครับตรงนี้มดเต็มเลยเดี๋ยวจะฉีดให้ดูนะครับ แล้วก็เราจะมาดูกันว่า มดตายไหม สำหรับต้นนะครับต้นที่เขาเพลี้ยยังมาไม่ถึงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับฉีดป้องกันได้เลยเพราะว่าถ้าเราฉีดไล่จากต้นนี้ครับ มดเขาอาจจะคาบเพลี้ยจากต้นที่เราฉีดไล่ตรงนี้ครับย้ายมา อีกต้นหนึ่ง นี้เราก็ฉีดป้องกันได้เลยก็คือกำจัดมดไปในตัวเลย ถ้าเราฉีดนะครับ สำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า น้ำยาตัวนี้นะครับเรา ไม่ได้ฉีดไล่มดนะครับเราจะฉีดกำจัดมดเลยก็คือฆ่ามดไปในตัวเลย เพราะว่าสารส้มเขาจะมีฤทธิ์ในการฆ่ามดนะครับ ครับหลังจากผ่านไปห้านาทีครับนี่ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูครับ นี่แบบนี้เลย เนี่ยที่เราฉีดไปเมื่อกี้ที่ว่ามดไต่ยุ่ยเยียบแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับตามต้นนะครับ นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นไหมครับนี่ มดกำลังดิ้นเลยนะครับนี่ ครับ ที่โดนน้ำยาเข้าไปเมื่อกี้ก็เริ่มแล้วครับเริ่มปวดแสบปวดร้อนแล้ว อ่ะแล้วก็จะตัวตายแล้วหลุดร่วงไป นี่ อันนี้ก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ ว่าวิธีน้ำยาที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับว่าเรานำมาฉีดกำจัดเพลี้ยกำจัดมดในต้นมะเขือพวงแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ใช้ได้ผลจริง ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับในต้นในต้นคลิปลองไปทำกันดูครับ ได้ผลตอบรับยังไงนะครับคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ